ไม่ได้ของ โอ้จูเนียร์ตามด้วยจูเนียร์ครับห่างๆกันด้วยลูก โอ้โห ได้เพื่อนเล่นละ อาใส่ face shield อ่ะไม่อย่างแล้วใส่ face shield โอ้
มันปลิว
รถเล็กกว่าคนอีก
มันจอดรถมันก็ปลิวเลย
เออ คนใหญ่อะไรนะ คนใหญ่กว่ารถอีก
ไม่ไปไม่ไป โอเค
ช้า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  ช้าช้าอย่าขี่อย่าขี่เร็วขี่ช้าช้าโอ้ขี่ช้าช้า ช้าช้าอย่าขี่ไปหา โอ้จูเนียร์ครับ จูเนียร์อย่างเร็วเลย เอามาเลยมาเลยมาเลย มาเลย
ทีแรก
อ่ะ อ่ะเขาจะรอออกคิว ของจูเนียร์ อ่ะปั่นนะ จูเนียร์มายัง รอจูเนียร์อยู่มาแล้วจูเนียร์มาแล้วไปแล้วลูกไป ไปจูเนียร์มาก่อนลูก
มันไปไอ้ไป
อ่ะไปช้า
มันไม่บื้อไปเนี่ยไอ้มันถีบมันเสียเนี่ย
ๆเอาก็ถีบสิโอ้ก็ถีบสิลูก เอาถีบสิ
โอ้มัน
เอาถีบสิ เอาถีบเลย
ตรง เหยียบ โอ้ย
รอเพื่อนอยู่ อายิ้มสิโอ้รถ รถทำไมมันเล็กกว่าคนอย่างนี้ กี่กิโลแล้วตอนนี้ กี่กิโลแล้วโอม จากกิโล เอารอจูเนียร์อยู่
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะจูเนียร์ ห่างๆกันลูกมาละ เอา ห่างไปทางนี้ ไปลูกไป ค่อยๆปั่น ผมปั่นห่างๆจูเนียร์โอมห่างๆจูเนียร์ ห่างจูเนียร์ลูก จูเนียร์ช้าๆนะลูก มีเพื่อนเล่นละ โอเค โอ้โหอย่างเร็วครับ กำลังตัวนี้ อย่างเร็วครับเห็นงอนต่อ เอามาอีกรอบ ไปอีกรอบ โอ้โห ตกใจห่างๆกันลูกห่างๆกัน โอ้จูเนียร์ครับอันนี้จูเนียร์เพื่อนโอมครับ ช้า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  ระวังรถด้วยนะลูก ช้าช้า เอาชนชนอ่ะพอละพอละอ่ะยกมือหน่อยยกมือก่อน
โอ้ โอ้
โอ
ย
้